สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสาร อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นคำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเพื่อเป็นแนวทาง ฟังเพื่อสร้างกำลังใจสร้างพลังบวกก็พอ อะไรที่ดีๆก็รับกลับไป หรือถ้าเป็นคำแนะนำเป็นคำเตือนอะไรจากไพ่ ขอให้ระมัดระวังตัวไว้บ้างนะ ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารบอกอะไรกับคุณบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ สิบเหรียญ เปิดหัวมานี่โชคลาภเลยนะคะ Kings of Cups Hangman แปดเหรียญนะคะ เก้าไม้เท้า Tower อัศวินไม้ไม้เท้านะคะ Magician Ace of Pentacles แล้วก็ใบสุดท้าย High Priestess นะคะ โชคลาภทางการเงินนะกำลังจะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎแล้วนะ มีโอกาสได้ครอบครองทรัพย์สินนะ ครอบครองของมีค่า หรือได้อสังหานะคะ อาจจะเป็นบ้านนะ ที่ดินคอนโด ใครที่กำลังวางแผนนะคะ จะซื้อทรัพย์สินนะ บ้านที่ดินคอนโด มีโอกาสที่จะได้นะ ถ้าไม่ได้ด้วยน้ำพักน้ำแรง ก็อาจจะได้ในรูปแบบของมรดกตกทอดนะ ที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นก็ได้นะคะ หรือบางท่านนะ อาจจะได้ไปสืบทอดกิจการของครอบครัว ทำงานกับครอบครัวนะ ทำงานกับในหมู่ญาตินะ ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นเลย หรือใครที่มีทรัพย์สินนะคะนะ ที่กำลังประกาศขาย ก็มีเกณฑ์ที่จะขายได้นะ ขายดีได้ราคาได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะ มาลงทุนหรือมาซื้อใหม่ก็ได้ บางคนอาจจะขายบ้านนะ หลังเก่าเพื่อซื้อหลังใหม่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะ หรือทำเลดีมากขึ้นก็ได้ หรือบางท่านแต่งงานมีครอบครัวนะคะ อาจจะมีการขยับขยายโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะ จากที่เช่าเป็นห้องเช่าเล็กๆ ก็อาจจะไปซื้อที่อยู่ใหม่ที่มันใหญ่โตมากขึ้นนะ เพื่อรองรับขนาดของครอบครัวนะคะนะ เพิ่ม จำนวนสมาชิกที่มันมีมากขึ้นนะบ้านก็ต้องใหญ่ขึ้นนั่นเองนะคะหรือใครประกาศเช่านะให้เช่าก็จะมีคนมาเช่าก็มีโอกาสที่จะได้เงินนะจากอสังหาริมทรัพย์จากทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะคะนะก็ถือว่านะดวง โชคลาภทางการเงินนะก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎนะคะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะที่มาจากการลงมือทำมาจากการลงทุนนะคะที่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะลงทุนลงแรงกับบางสิ่งบางอย่างนะสิ่งนั้นมันกำลังส่งผลตอบแทนที่ดีนะกำลังสร้างผลกำไรให้กับคุณดีมากๆเลยทีเดียวหรือหากใครที่ทำงานนะคะทางด้านนี้นะอาจจะเป็นนายหน้าที่ดินนายหน้าขายพวกอสังหาต่างๆนะหรือนายหน้าอะไรก็ตามนะก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะได้ยอดตามเป้าได้เงินได้ทองก้อนใหญ่ก้อนโตตามที่คุณคาดหวังไว้นะเป็นราศีที่จะเป็นที่รักที่เมตตามากๆเลยทีเดียวนะกับผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าหรือญาติพี่น้องของเราก็ได้นะคะดังนั้นนะใครที่ดีกับเราก็ขอให้ทำความดีตอบแทนกลับไปนะรักษาคนที่ดีกับเราไว้นะคะนะความกตัญญูความรู้จักบุญคุณคนมีสัมมาคารวะนะไปมาลาว่านี่แหละที่จะยิ่งเพิ่มเสน่ห์ทำให้คุณ ได้รับความรักความเมตตามากขึ้นทำอะไรก็ได้แรง support ได้กำลังใจที่ดีมากๆนะมีดวงเมตตามหานิยมที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็น เวลานาทีทองของคนขยันด้วยนะหากคุณมีความขยันหมั่นเพียรนะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งที่ทำคุณก็จะได้นะสร้างเงินสร้างรายได้ที่ดีนะคะเนี่ยนะนั่งทำเงินกันเพลินเลยนะจะได้เงินก็จากการใช้ทักษะความรู้ความสามารถหรือความรู้ทางด้านวิชาชีพต่างๆนะงานด้านศิลปะงานช่างต่างๆนะคะที่คุณจะสามารถสรรสร้างผลงานออกมาที่ได้รับการยอมรับนะมีคนชื่นชมชื่นชอบในผลงานของคุณยิ่งถ้าใคร ทำงานที่ต้องใช้จินตนาการนะใช้ความรู้สึกนะอาจจะทำงานทางด้านวาดรูปนะคะงานจิตรกรรมหรืองานแกะสลักนะที่จะทำให้ผลงานของคุณนะโดดเด่นดีมากๆเลยทีเดียวเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะแต่เหนื่อยแล้วสำเร็จเหนื่อยแล้วมันมีสิ่งดีๆมากมายเข้ามาในชีวิตนะอยากได้อะไรต้องลงมือทำแม้ว่ากว่าจะได้อะไรมาไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะแต่มันจะทำให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจนะกับสิ่งที่คุณลงมือทำอยู่นะคะมันไม่เสียเปล่านะมันก็จะตอบแทนมาแต่สิ่งดีงามเสมอนะคะอ่าหรือนะคะเป็นช่วงที่บางท่านอาจจะมีการรีโนเวทนะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยก็ได้ ปรับปรุงบ้านให้มีความน่าอยู่มากขึ้น อาจจะซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ก็ได้นะคะหรือมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในบ้านของเราให้มีความน่าอยู่มากขึ้นนะทำความสะอาดนะทำให้บ้านมันดูโล่งโปร่งสบายตา มันเหมือนเป็นการได้สร้างฮวงจุ้ยที่ดี สร้างพลังงานดีๆให้กับบ้านของเราทำให้คนอยู่อาศัยมีความสุขนะร่มเย็นทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ หรือบางท่านอาจจะทำกิจการร้านค้าก็ได้นะคะ ร้านของคุณก็ ทำแล้วก็กิจการมีแต่ความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะบางท่านอาจจะไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมาไว้ที่บ้านในที่ร้านค้าของคุณก็จะยิ่งเหมือนเป็นการได้ เหมือนได้นำสิ่งดีๆเข้ามาภายในบ้านเพิ่มความเป็นสิริมงคลนะครอบครัวก็จะอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะหรือสิ่งที่มันเป็นมงคลชีวิตที่จะเข้ามาทำให้ความเป็นอยู่ของคุณดีมากยิ่งขึ้นนะคะเหมือนคุณทำอะไรช่วงนี้มันดูดีมันสำเร็จมันเหมือนเข้าทิศเข้าทางนะมันมันเหมือนมันเหมือนมาถูกทางไปซะหมดเลยนะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะก็อย่างที่บอกไปว่ามันก็มาจากการลงมือทำของเรานั่นแหละนะถ้าเราไม่ทำชีวิตมันก็คงจะไม่ไม่ก้าวหน้าไปมากกว่านี้นะคะเป็นช่วงที่คุณจะมีความเฉลียวฉลาดนะเอาตัวรอดได้ดีไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์ที่มันเลวร้ายนะคะนะคุณสามารถที่จะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้เสมอนะหรือจะมีโอกาสดีๆที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาโอกาสเรื่องของการทำงานนะคะโอกาสเรื่องของการสร้างเงินสร้างรายได้ที่ดีมากๆหรือมันอาจจะเป็นโอกาสที่เคยหลุดลอยหายจากเราไปในอดีตแต่ถึงตอนนี้นะคุณก็จะได้รับโอกาสนั้นอีกครั้งนะคะโอกาสที่จะได้พิสูจน์ฝีมือพิสูจน์ความสามารถนะดังนั้นเมื่อได้รับโอกาสดีๆนั้นแล้วทำเต็มที่สุดความสามารถนะคะนะเค้นศักยภาพของเราออกมาให้เต็มที่เชื่อเลยว่านะการที่คุณได้แสดงความรู้ความสามารถในครั้งนี้มันเหมือนจะพลิกชีวิตของคุณให้ดีขึ้นได้นะคะแล้วก็มีความโดดเด่นในเรื่องของการเดินทางนะใครที่ทำงานแบบต้องเดินทางบ่อยๆไม่ค่อยอยู่กับที่นะคะอาจจะต้องไปพบลูกค้านะไปทำงานนอกสถานที่บ่อยๆก็จะประสบความสำเร็จดีมากๆเหมือนคุณได้ฝึกการเข้าสังคมได้รู้จักผู้คนมากมายนะหลากหลายอาชีพคนเหล่านั้นแหละนะคะที่เหมือนจะช่วยคอยส่งเสริมคุณนะทำให้คุณได้รับโอกาสดีๆอาจจะมีการ connection ดีๆต่อกันได้ทำงานด้วยกันชักชวนกันทำธุรกิจทำสิ่งดีๆให้เหมือนเป็นการได้สร้างมูลค่าเงินเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะนะได้เข้าสังคมดีๆสังคมใหม่ๆหรือรู้จักคนที่จะเข้ามาช่วยคุณนะให้ทำสิ่งต่างๆประสบความสำเร็จได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็โดดเด่นเรื่องของคำพูดคำเจรจามีวาทศิลป์ในการพูดนะคะยิ่งถ้าใครเป็นพ่อค้าแม่ค้านะก็จะมีลูกค้านะหลงเสน่ห์ในคำพูดคำเจรจาของคุณสามารถที่จะพูดจาโน้มน้าวใจคนได้เก่งนะคะนะก็จะ เป็นสิ่งที่ดีมากๆในช่วงนี้ ดังนั้นก็ขอให้พูดแต่สิ่งที่ดี อย่าไปพูดว่าร้ายใครนะ ใส่ร้ายใคร เดี๋ยวมันอาจจะย้อนกลับมาหาเราได้นะ พูดดีก็เป็นสีแก่ตัว แต่ถ้าพูดไม่ดีมันก็อาจจะย้อนกลับมาหาเราได้นะ หรือบางทีเราอาจจะเผลอพูดอะไรออกไปโดยที่ไม่ทันได้คิดก่อนนะ ต้องระมัดระวังด้วย คือคนพูดอะบางทีก็ไม่จำไม่ได้ว่าพูดอะไรไปบ้าง แต่คนฟังเนี่ยเขาจำไปตลอดเลยนะคะ บางทีอาจจะเป็นรอยแผลในใจที่ติดตัวเขาไปตลอดก็ได้นะ ดังนั้นก็ควรที่จะพูด คิดให้ดีไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะพูดออกไป คือพูดดีอ่ะมันก็ยิ่งทำให้ชีวิตดี แต่ถ้าพูดจาไม่ดีมันก็อาจจะเข้าตัวเราได้ ต้องระมัดระวังตัวด้วย แล้วก็ระวังเรื่องของการสื่อสารที่มันไม่ชัดเจน อย่างเรื่องของการทำงานอย่างนี้นะคะนะ ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปทำงานก็ต้องมีการประชุมนะ มีการเหมือนรีเช็คอะว่าเข้าใจตรงกันไหมนะ เพื่อป้องกันการเข้าใจผิดนะคะ เพื่อที่จะทำให้นะการทำงานมันเป็นไปในทิศทางที่อ่าเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะ เพื่อป้องกันการเข้าใจผิดนะคะนะ การทำงานก็ต้องทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มมากขึ้น ก็ต้องรับฟังนะความคิดเห็นซึ่งกันและกันให้มากๆ แล้วก็สิ่งที่ไพ่อยากจะสื่ออีกหนึ่งเรื่องก็คือบางสถานการณ์เราต้องมีความอดทนอดกลั้นนะ หรือต้องควบคุมสติให้ดีด้วยนะคะ ถ้าเราสามารถควบคุมสติได้นะ ไม่เผลอหลุด ไม่มีอารมณ์หุนหันพลันแล่นนะ มันก็จะยิ่งทำให้เรา ได้เจอสิ่งดีๆ ทำสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จได้ดีมากๆ สตินี่แหละที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ แล้วก็สตินี่แหละที่จะนำพาคุณให้ก้าวข้ามปัญหาอุปสรรคไปได้นะคะอ่าแล้วก็คุณจะมีเสน่ห์มากๆในเรื่องของการทำมาหากินนะ ทำอะไรก็มีแต่คนคอยสนใจดูดีไปซะหมดนะคะ ก็ใช้เสน่ห์ของเรานี่แหละนะในการทำงานในการหาเงินก็จะยิ่งเป็นผลดีกับตัวคุณ แต่ก็อย่าเผลอทำสิ่งที่มันไม่ดี ทำสิ่งผิดศีลธรรมต่างๆ หรือสิ่งผิดกฎหมายนะคะนะ อย่าไปยุ่งเกี่ยวแม้สิ่งนั้นมันอาจจะทำให้คุณร่ำรวยได้เร็วขึ้น แต่มันไม่ยั่งยืน มัน มันไม่มั่นคงนะ ค่อยๆทำไปทีละเล็กทีละน้อย แม้มันอาจจะเหนื่อยแทบขาดใจนะ ถอดใจก็หลายครั้ง แต่เชื่อเลยว่านะ สิ่งนั้นน่ะ มันจะสร้างความสำเร็จแล้วก็มีความมั่นคงยั่งยืนนานมากๆเลยทีเดียวนะคะ ปิดท้ายนะด้วยไพ่พระพิฆเนศนะคะ Hope Net การที่เรานะช่วยเหลือคนอื่นทำดีกับใครก็ตาม ก็ขอให้ช่วยเหลือด้วยใจนะ อย่าไปคาดหวังว่าเขาจะตอบแทนเรากลับมาไหมนะคะ พอเราคาดหวังปุ๊บ แล้วเขาไม่ทำดีตอบแทนกลับมา มันเหมือนกับทำให้เราเสียพลังใจ ไม่อยากทำความดีต่อไป ดังนั้นนะก็อย่าไปคาดหวังนะคะ ทำดีทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์นะ เขาจะทำดีตอบแทนกลับมาไหมนะ ก็เป็นเรื่องของเขานะ ไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังนะคะ แต่เชื่อเถอะว่านะ หากเราคิดดีทำดีปฏิบัติดีนะ ชีวิตของเราก็จะ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะและนี่ก็คือนะคำทำนายสำหรับชาวราศีกรกฎก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเองใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่นะยังไม่ได้กดติดตามช่อง Kanda Payakorn ก็กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะก็ขอฝากช่องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านนะมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตนะคะมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนเฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ